กัปตันชมพู่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยส่องควันหลงโมเมนต์สุดอ่อนน้อม เดินยกมือไหว้คนไทยที่สนามมอบของที่ระลึกให้ เรียกได้ว่าเป็นแมทที่ทำเอาหัวใจคนไทยแทบหยุดเต้นกันไปเลยทีเดียว กับการแข่งขันทีมชาติไทยพบจีน ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกที่กรุงอังคาราประเทศตุรกีที่ผ่านมาโดยเซตแรกไทยชนะจีนไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เซตที่สองไทยแพ้จีน สิบสามต่อยี่สิบห้า เซตสามไทยแพ้จีน สิบสี่ต่อยี่สิบห้า เซตสี่ไทยชนะจีน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เซตห้าไทยชนะจีน สิบห้าต่อสิบเอ็ด ท่ามกลางเสียงเฮลั่นสนามโดยเฉพาะแฟนคลับชาวตุรเคียหลายคนที่ส่งเสียงเชียร์ร่วมยินดีกับทีมชาติไทยที่สามารถเอาชนะจีนไปได้ สามต่อสอง เซต แล้ววันนี้ทางช่องกิจกรรมทำกินจะพาทุกคนมาส่องควันหลงความน่ารัก ความอ่อนน้อมถ่อมตนของทางทีมชาติไทย ที่เมื่อแข่งชนะจีนเรียบร้อยแล้วนั้น นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็เดินยกมือไหว้ ขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนที่มาเชียร์กันถึงสนามอังคาราประเทศตุรกีกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีช็อตที่กัปตันชมพู่พรพรรณเกิดปราดได้เดินเข้าไปยกมือไหว้ ขอบคุณแฟนๆชาวไทย พร้อมมอบของที่ระลึกให้อีกด้วย เป็นอีกโมเมนต์ที่น่าประทับใจแบบสุดๆเช่นกัน
ที่โรงแรมน่ะ โอ้โห Şair Kaptan. Kaptan Şayo.
แฟนๆชาวไทยก็อย่าลืมส่งแรงใจเชียร์นัดต่อไป แคนาดาพบไทยวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ โปแลนด์พบไทย สิบหก มิถุนายน และญี่ปุ่นพบไทยวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ทั้งนี้จากชัยชนะดังกล่าว ทำให้วอลเลย์บอลสาวไทยมีเพิ่มเป็น สองร้อยสี่ คะแนน ขึ้นมาอยู่อันดับ สิบสี่ ของโลกชั่วคราว ส่วนจีนหล่นจากอันดับสองมาอยู่อันดับสามของโลก มี สามร้อยห้าสิบสอง คะแนน ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ